ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวมาเล่นเกม Murder Mystery 2 นั่นเองโอเคทุกคนก่อนจะเข้าไปดูคลิปฝากทุกคนเดี๋ยวช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะว่าจะได้เป็นฆาตกรไหมเป็น sheriff ไหมโอเค มาทุกคนครับเกมแรกนะผมนะเกมแรกได้เป็น Innocent นะครับทุกคนโอเค เฮ้ย คนนี้เนี่ยใส่หมวกราชาวะทุกคน <laughs> เฮ้ย ทุกคนมาเก็บเหรียญก่อนเลยเนาะ เฮ้ยทุกคน sheriff จะรอดไหมเนี่ย โอเคมาทุกคนว้าย มาทางนี้ มาทางนี้โอ้โห บอกเลย เฮ้ยฆาตกรแกอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย โอเค กว่าจะตายโอ้โห นานมาก Innocent อีกแล้วทำไมถึงได้เป็นแต่ Innocent นะ เดินซ่อนอยู่ตรงนี้ก่อนละกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ในนี้เนี่ยอาจจะปลอดภัยก็ได้นะทุกคน แต่ก็ไม่แน่ฆาตกรอาจจะโผล่มาก็ได้นะต้องระวังด้วย ขึ้นไปก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ขึ้นเราก็อาจจะตาย ก็ได้ เฮ้ยใจเย็นมีมีดหรือเปล่าเนี่ย เดินเร็วเดินก็เร็ว โอเคมาทุกคนเก็บเหรียญก้อนเลยเนาะ เดี๋ยวถ้าเราไม่เก็บตอนนี้เดี๋ยวพวกอีเวนต์จะหายไปก่อนเฮ้ย มันเดินเร็วอะ ยังไงมันก็สามารถฆ่าเราได้แล้วแหละเพราะว่ามันเดินเร็วขนาดนี้ เดี๋ยว ขอเก็บเหรียญเพิ่มหน่อยละกันเพราะวันนี้ได้มา3เลยถ้าเป็นแบบสีฟ้าเมื่อกี้นะครับเอฟเฟกต์เมื่อกี้เนาะคือจะได้เหรียญเพิ่มมาถึง3เหรียญเลยเอาง่ายคือเก็บเหรียญแค่เหรียญเดียวแต่ว่าได้มา3เลยถือว่าโคตรคุ้ม โอเคมาครับทุกคนเก็บเหรียญก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ sheriff น่าจะกำลังยิงอยู่หรือเปล่าใช่ sheriff กำลังยิงฆาตกรอยู่ โอเค แอบไปดูเดี๋ยวซิว่าตอนนี้ฆาตกรอยู่ไหน แล้วก็ sheriff ด้วยอยากรู้จะได้ไปเอาปืนเผื่อว่ามันจะตายแล้ว ชิบแล้ว <laughs> ตาย เฮ้ย ถือมีดที่เมื่อกี้ โอ้ย ตาย โดนแช่แข็ง เอา รู้สึกว่าเหมือนมันจะเป็นโหมดแบบว่าโหมดแช่แข็งนิดนึงป่ะแบบว่าแล้วก็มีโหมดฆาตกรฆ่านะทุกคน ก็คือถ้าเกิดเราโดนฆาตกรฆ่ายังไง คือเราไม่สามารถขยับตัวได้เลยนะครับ นี่ Freezer win นะครับ โอเคทุกคน โอ้ โอเคครับ มาทุกคน เกมนี้ทุกคนได้เป็น Sheriff โอเคทุกคน มา ถ้า lag ก็ขอไปทุกคนด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันแบบว่ามัน lag นะ เกมมัน lag ขอไปทุกคนด้วยแล้วกัน แต่ปกติที่เล่นก็ไม่ได้ lag นะครับทุกคน โอเคมาทุกคนเก็บเหล็กก่อนเนาะ เราจะต้องระวังตัว เอ้ย ตายคนแรกด้วย โคตรอายเลย ทำไมอ่ะ ทำไมต้องตายคนแรกด้วยเนี่ย โอเค เฮ้ยทุกคน รู้สึกว่ารอบนี้จะได้เป็น Sheriff อีกสักรอบหนึ่ง โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามา รอฆาตกรก่อนเนาะ ไม่คือเราไม่อยากตายคนแรกแล้วเราต้องดูว่าใครเป็นฆาตกรแล้วรอบนี้จะได้ยิงได้เลย โอเค แปลกๆนะเราอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ใช่คนนี้ปะเนี่ย นึกแปลกๆกับคนนี้อ่ะ บางคนเนี่ย คือเขาเดินแปลกๆใช่ไหมล่ะ แล้วก็สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเขาอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้ โอเค ทุกคนเราต้องระวังด้วยแล้วกัน โอเค เราก็ยิงฆาตกรดีกว่า เก็บเด็กก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวรอฆาตกรเนี่ยฆ่าก่อนเนาะ หวังว่าจะไม่ตายคนแรกอีกนะ เพราะว่าตายคนแรกมาก็บ่อยใช้ได้ละ ไม่อยากโดนฆ่าอีกแล้ว โอเคมา เฮ้ย มีคนตายนี่ แบบนี้แปลว่าฆาตกรอยู่แถวนี้แน่ๆ ดูเป็นฆาตกรหรือเปล่า เฮ้ย ฆาตกรหรือเปล่าอ่ะ ยิงได้ไหมเนี่ย โอเค รู้สึกว่าเหมือนตอนนี้ ฆาตกร เอ้ย เจอแล้วฆาตกรตัวเหลืองๆ มันกระโดดนะคุณผู้ชม อุ้ย โอ้โห โอเคมาครับทุกคนน่าจะเกมที่6แล้วนะครับทุกคนได้ไป innocent อีกแล้ว โอ้โหสุดยอดจริงๆ เฮ้ยทุกคน <laughs> อยู่ฝั่งไหนนี่เนี่ยที่ปลอดภัย <laughs> อยู่ฝั่งไหนที่ปลอดภัยเนี่ยโอเคมาทุกคนเราไปเก็บเหรียญก่อนเลยเนาะอุ้ย ถือมีดหรือเปล่าเมื่อกี้ตกใจ โอเคไม่ถือมีดเนาะโอเค ดีละดีละถ้าถือมีดก็จบเลย มาทุกคนเก็บเหรียญก่อนเลยเนาะไม่ใช่ว่าอยู่ดีฆาตกรเขาไม่ฆ่าคนเลย นึกว่ามีมีดนะแต่ว่าไม่รู้ว่าแบบฆ่าไงหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูก่อนเลยเนาะตอนนี้เฮ้ย โอ้โหแคมป์เหรอ ต่อให้แคมป์กูก็พอเก็บปืนได้นะ อุ้ย โอ้โห อุตส่าห์จะเก็บปืนมายิงฆาตกร ฆาตกรก็กระโดดด้วยโอ้โหแย่จังเลย โอเคมาทุกคนนี่ก็น่าจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนโอเค มาทุกคนรู้สึกว่าเป็น innocent อีกแล้วนะครับทุกคน โอเคมาทุกคน รู้สึกเหมือนว่า นี่ฆาตกรยังไม่ฆ่าใครเลยนะครับตรงนี้ เฮ้ย ถือมีดหรือเปล่าถือมีดหรือเปล่าบางทีแบบคนที่ออกมาจากทางนั้นอ่ะอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ครับทุกคนเราต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีฆาตกรไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่เนาะเราก็ต้องระวังด้วยเพราะฆาตกรบางคนเขาก็ ฆ่าแบบมีเทคนิคอะเนาะ โอเค คนนี้ไม่ใช่เรื่องทุกคนมาเดี๋ยวเรา รอก่อนดีกว่าทุกคนเฮ้ยทุกคนมาเก็บเหรียญตรงนี้ก่อนเลยเนาะแน่มันเลย พร้อมจะฆ่าให้ได้เลยนะครับทุกคนคนนี้ โอ้แย่มาก อ๋อไม่ใช่ sheriff ทุกคน sheriff ที่น่าจะอยู่ข้างในแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปหาก่อนเลยเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะครับ <laughs> เก็บเหรียญก่อนเลยละกัน นี่ โอ้โหเหรียญเยอะมาก เฮ้ยเบคอน เบคอนอยู่ข้างในมันก็แปลกๆมาทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนี้ซิว่ามีการฆ่าเกิดขึ้นไหม ไม่มีการฆ่าด้วยนะครับ แสดงว่า น่าจะไม่มีการฆ่ากันหรือว่าฆาตกรยังไม่ออกไป หรือเปล่า อาจจะเป็นเบคอนก็ได้ทุกคน เฮ้ย เอ้า เกมจบแล้วเหรอ ไวจัง <laughs> เกมจบโคตรไวเลยครับทุกคน อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนแล้วครับทุกคนฝากทุกคนเดี๋ยวช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ